ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน สี่หนึ่ง ได้ทำการส่งมอบหน้าที่ ที่ห้องประชุมใต้อาคารศูนย์ปฏิบัติการกองบิน สี่หนึ่ง คุณณภักดิ์ กำเนิดนักตะ ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน สี่หนึ่ง ได้จัดให้มีพิธีรับส่งหน้าที่ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน สี่หนึ่ง ตามวาระการผลัดเปลี่ยนการบังคับบัญชาของผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง โดยคุณณภักดิ์ กำเนิดนักตะ ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน สี่หนึ่ง ได้ทำการส่งมอบหน้าที่การบังคับบัญชาให้แก่เรืออากาศโทหญิง วัชราภรณ์ ทิมเกิด ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศคนใหม่ พร้อมกันนี้ อดีตประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน สี่หนึ่ง และสมาชิกชมรมแม่บ้าน ได้เดินทางไปสักการะศาลพ่อปู่ชัยมงคล ศาลพระเจ้าแข้งพรหม และหอพระพุทธชินราชจำลอง เพื่อเป็นสิริมงคลในพิธีรับและส่งหน้าที่ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน สี่หนึ่ง วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน